ายที่ แต่ว่าไม่มีใครรับเธอเลย จนเธอเดินมาถึงร้านอาหารร้านหนึ่งซึ่งเปิดรับสมัครพนักงาน เงินเดือนสูงถึง 12,000 บาท สมัย 20 ปีคืนหลังนั้นเป็นเงินที่เยอะมาก และร้านก็ไม่ดูวุฒิและรับเธอเข้าทำงานง่ายๆ ฝ้ายดีใจมากๆก็จะได้มีงานทำแถมยังได้เงินเดือนสูงอีกต่างหากฝ้ายอาศัยอยู่กับยายแค่ 2 คนที่หมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านเชียงยืน หมู่บ้านแห่งนี้ห่างจากตัวเมืองประมาณ 10 กว่ากิโล เป็นบ้านปูนหลังเล็กๆ ที่ยังสร้างไม่เสร็จหน้าต่างก็ไม่มี พ่อแม่ของเธอได้แยกทางกันและทิ้งเธอไว้กับยายแต่นั่นก็ไม่ใช่สิ่งที่ฝ้ายเอามาเป็นปมด้อย ร้านอาหารแห่งนี้ต้องเข้างานตอนตี 5ฝ้ายเลยต้องตื่นตั้งแต่ตี 4เพื่อมาอาบน้ำแต่งตัว แต่พอมาถึงที่ทำงานตี 5เป๊ะๆ
ตามกฎของทางร้านตี 5เป๊ะ ต้องจ่ายค่ามาสายนาทีละ10 บาท จ่ายสดไม่อยากโดนปรับก็มาก่อน
ฝ้ายได้ยินครั้งแรกถึงกับอึ้งกับกฎนี้ มาตรงเป๊ะๆก็ไม่ได้ ฝ้ายปฏิบัติตามกฎจ่ายเงินผู้จัดการไป 10 บาท และเริ่มงานวันแรกวันนี้ฝ้ายอยู่แผนกเสิร์ฟต้องรีบเช็ดโต๊ะให้สะอาดตั้งแต่6โมงเพราะว่าจะมีขาใหญ่ประจำร้านทอมคนนี้เป็นหัวหน้าพนักงาน ซึ่งทำงานมาเป็น 10 ปี มีหน้าที่คอยให้คะแนนพนักงานทุกคน ใครทำงานดี ใครทำงานไม่ดี
อุ้ยสวัสดีครับหัวหน้า สวัสดีค่ะหัวหน้างานเก่งจังเลยนะคะ
ใครเลียเก่งคนนั้นก็ได้คะแนนเยอะหัวหน้าถูกใจฝ้ายที่มาใหม่
เย็นนี้พี่ไปส่งมิจะน้องสาว
แต่ฝ้ายไม่สนใจหัวหน้าก็เลยโมโห
อยู่ไม่เป็นเลยแบบนี้ต้องหักคะแนน
ฝ้ายก็ไม่สนใจเพราะไม่ได้คิดมากอะไร ร้านนี้เป็นร้านดังประจำจังหวัดขายดีตั้งแต่เช้ายันเย็นและร้านนี้มีกฎพนักงานเสิร์ฟทุกคนห้ามนั่งพัก
เธอกำลังทำอะไรนะอู้เหรอ ไปทำงานฉันจะเขียนรายงานเธอให้เข็ด
ข้อหาปฏิเสธฉันพอหัวหน้าพนักงานเขียนรายงาน เจ้าของร้านก็เรียกฝ้ายเข้าไปด่า
เข้ามาใหม่แล้วอย่าขี้เกียจแบบนี้อั๊วต้องหักเงินลือหักเงินอย่างเดียว
พอถึงเวลาพักกลางวันก็ต้องจับเวลาให้พักแค่ 30 นาที พักเกินก็หักเงิน อาหารก็มีแต่เศษหมูกับผักเก่าๆ ร้านนี้เข้างานตี 5แต่ว่าเลิก2ทุ่มพอถึง2ทุ่มแล้วฝ้ายก็เตรียมตัวกลับบ้าน แต่ว่ามีคนมาเรียกฝ้ายเพื่อให้ไปเตรียมวัตถุดิบขายพรุ่งนี้ว่าไม่ได้โอทีอะไรเลย กว่าจะเตรียมของเสร็จก็ปาไป4ทุ่มกว่าจะเดินทางกลับถึงบ้านก็ปาเข้าไป5ทุ่มชีวิตนอกจากทำงานฝ้ายก็ไม่ได้ทำอะไรอีกเลย แต่ฝ้ายก็เป็นคนสู้ พอตี 4ก็ต้องรีบตื่นขึ้นมาอาบน้ำเพื่อที่จะกลับไปทำงานอีกรอบ พอเริ่มวันที่2ฝ้ายยังไม่ชินมาสายไปอีก 2 นาทีเสียเงินอีก 20 บาท วันนี้ฝ้ายทำหน้าที่เช็คสต็อกพวกของฝากพวกขนมกินเล่นด้วยความเหนื่อยล้าความอ่อนเพลียฝ้ายเช็คสต็อกพลาด
ทำงานแบบนี้ไม่ได้เรื่องเลยอุ้ยแบบนี้อั๊วต้องหักเงินหักเงินอย่างเดียว มีแต่หักกับหัก
พอเช็คสต็อกเสร็จก็ต้องมาเสิร์ฟอาหาร พอถึงเวลาพักก็มีแต่เมนูเดิมๆ เศษหมูผัดผักเก่าๆ เธอก็อดทนเพราะงานมันหายาก เพราะหวังจะให้แม่สบาย แทบจะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยด้วยซ้ำ เธออดทนทำอยู่แบบนี้เต็มเดือน และแล้ววันที่เธอรอคอยก็มาถึง วันเงินเดือนออกนั่นเอง ทุกคนต่างดีใจเงินเดือนเดือนแรกออก แต่ว่าพอฝ้ายเปิดดูซองเงินเดือนกลับต้องปวดหัวเพราะมีแต่รายการหักเต็มไปหมดไม่ว่าจะเป็นค่าชุด ค่าประกัน ค่ามัดจำการทำงาน ค่าเช็คสต็อกพลาดค่าทำงานผิดพลาดอย่างอื่นอีกมากมาย blah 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 สรุปแล้วฝ้ายเหลือเงินแค่ 6,000 บาท โอ้แม่เจ้าจาก 12,000เหลือ 6,000 ฝ้ายได้แต่ร้องไห้ เพราะบางทีคนจนอย่างเรา ทางเลือกมันแทบจะไม่มีเลยแต่กล้ำกลืนฝืนทน ส่วนคนที่รวยอยู่แล้ว คนที่เอาเปรียบลูกน้องกลับเจริญขึ้นเจริญขึ้น
เรื่องนี้ขายดีได้หลายลังเลย
แต่เพราะไม่มีทางเลือก ฝ้ายก็ได้แต่ก้มหน้าสู้ ถ้าเป็นทุกคน คุณจะยอมทนไหม ยอมทนให้เขาเอารัดเอาเปรียบ แม้รู้ว่ามันไม่ยุติธรรม แต่บางทีความจนมันบีบบังคับให้เราต้องยอม